กำลังใจเพื่อการดำเนินชีวิต episode ที่ สิบเจ็ด จงสร้างนิสัยแห่งการทุ่มเทจนสุดความสามารถของคุณ บางคนบอกว่าตนเองไม่มีพรสวรรค์พิเศษใดๆ นั่นเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับ ปัญหาอยู่ที่คนเราจำกัดตัวเอง มีคำกล่าวว่าทุกคนมีพรสวรรค์บางอย่างในตัว การมีพรสวรรค์ไม่ได้หมายความถึงแค่การเป็นนักดนตรี นักเขียน หรือนักกีฬา มีพรสวรรค์อื่นๆอีกมากมาย ตัวอย่างเช่น คุณอาจเป็นนักสนทนาที่ดีหรือผูกมิตรได้ง่าย หรือทำให้ผู้อื่นสบายใจ เล่าเรื่องตลกเก่ง ขายของเก่ง หรือออมเงินเก่ง คุณอาจเป็นคนตรงต่อเวลา อดทน เชื่อถือได้ ใจดี หรือมองโลกในแง่ดี หรือคุณอาจจะชอบความท้าทายใหม่ๆ มุ่งมั่นเพื่อสันติภาพอย่างเข้มแข็ง หรือนำความปิติยินดีมาสู่ผู้อื่น สิ่งสำคัญคือ คุณต้องมีนิสัยท้าทายตัวเองโดยทุ่มเทจนถึงที่สุด เมื่อทำเช่นนี้แล้ว จะทำให้ความสามารถที่ไม่เหมือนใครของคุณส่องประกายอย่างแน่นอน จากหนังสือบทสนทนายุวชนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สื่อออนไลน์ฝ่ายผู้ใหญ่ชาย สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย